หนุ่มจันทร์ น้ำมันรำข้าวนะครับ ขน้องบ่ไทยบ่แช่ง กูคลิ้นบ่ค่อยมีแห้งเว้าไทยแต่ แต่เมืองไกล หอมแล้วปลาใส่เลย ใส่เลยครับ หอม กับข้าวไม่มีผิดมีถูกมีแต่ชอบกับไม่ชอบ อร่อยกับไม่อร่อย ฟางนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย ให้ให้เห็ดสุกสักหน่อยปลามันไม่ต้องห่วงมันปลาเพราะว่าปลาเรารวนจะสุกอยู่แล้ว เมื่อปลาสุกได้ที่ เห็ดสุกได้ที่โรยกะเพรา จบ ปกติผมจะใช้เป็นใบยี่หร่านะแต่ว่า วันนี้ที่ตลาดเขาหมด พ่อนาผู้สาวไอแคดแลดเล้าจนเป็นนิสัย เลือดโดนชาติไอ้สาวไทย ชิม อืมอร่อย คนมากมันก็จะเละ โอเค สำเร็จ พร้อมเสิร์ฟ